สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ 31 เดือนกรกฎาคมนะครับนักลงทุนราคาทองคำอย่างที่กระผมได้แจ้งกับสมาชิกไปว่าเขารับแรงสนับสนุนจากประเด็นเรื่องราวของสงครามที่เกิดขึ้นในช่วงของคืนที่ผ่านมาแต่มันจะเกิดขึ้นเป็นระยะสั้นๆนักลงทุนขาบายฟังผมดีๆนะครับทองคำเริ่มฟื้นตัวกลับมาเป็นเทรนขาบายแบบระยะสั้นๆแต่ยังมีสิ่งที่ผมต้องแจ้งเตือนกับนักลงทุนครับแจ้งเตือนว่าอย่างไรแจ้งเตือนว่าสถานการณ์สงครามหนุนราคาทองคำได้จริงนะแต่ถ้าไม่ได้มีแนวโน้มบานปลายไปมากกว่านี้ทองคำเนี่ยถ้าขึ้นจากนี้มันจะเป็นการขึ้นแบบล่อซื้อพี่ๆขาบายพอเราเข้าไปบายกันบนดอยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทุบกลับลงมาครับเพราะถือว่าไม่มีปัจจัยสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง อันนี้คือคุยเรื่องของประเด็นสงครามก่อนนะและถ้ามันจะบานปลายสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นจากอะไรก็อย่างที่ผมบอกครับ อิสราเอลต้องมีการเคลื่อนกำลังพลเข้าไปโจมตีเลบานอนเลยซึ่งถามว่ามีแนวโน้มจะเกิดขึ้นไหมดูจากที่โฆษกออกมาแถลงเมื่อคืนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการให้เกิดเป็นสงครามระดับภูมิภาคผมแค่ต้องการเอาคืนจากที่คุณทำให้เฉยดังนั้นการจะเคลื่อนพลเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ยังน้อยอยู่ 2. เลบานอนโจมตีกลับเพราะว่าเมื่อคืนนี้คุณเนี่ยเหิมเกริมเกินไปแล้วนะครับยิงขีปนาวุธใส่เมืองหลวงของผมเลย ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มีการตอบโต้ในชนิดที่รุนแรงมีการยิงขีปนาวุธเข้าไปในพื้นที่ของประเทศอิสราเอลที่ไกลกว่าเดิมสร้างความเสียหายหนักกว่าเดิมแบบนี้เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะบานปลาย ทองคำจะบินต่อแต่ถ้าขาด2เหตุการณ์ตรงนี้ไม่ว่าจะตัวใดตัวหนึ่งถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยขาบายอยากจะบายให้รอย่ออย่ารีบไล่ราคาโดยเด็ดขาดเพราะมันคือการล่อซื้อโอเคไหมครับ นี่คือประเด็นสงครามและคำเตือนจากผมนะไปยังพี่ๆขาบายทุกคนแล้วถ้าผมไม่มีของวันนี้คุณครับผมอยากจะบายนี่คือผมบายตรงไหนได้บ้างครับเนี่ย ผมได้ให้แนวรับเอาไว้ทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับถ้าใจร้อนสุดคือ 2,407 สามารถบายได้แต่ว่าจุดราคา 2407 นั้นจะต้องใส่หลอดน้อยนะแต่ถ้าย่อลงมาอีกสักเซตหนึ่งเนี่ย 2398 จะเป็นจุดที่มีความน่าสนใจมากๆเป็นแนวรับที่สวยเลยกับ 2,387 คือจุดบาย ชุดสุดท้ายถ้าหลุด 2387 ลงไปได้ต่อให้อยู่ท่ามกลางสถานการณ์สงครามแต่กราฟมันลงไปแล้วมันก็ตีความหมายได้ว่าคนเขาไม่เล่นข่าวสงครามกันแล้วคุณถ้ามันหลุดลงไปขาบายก็ต้องควรจะแบ่งค่าตัดขาดทุนแล้วก็โดดออกนะครับพี่ๆนะอ่ะประมาณนี้ครับ เอาแล้วถ้าเกิดว่าผมติดดอยอยู่ด้านบนนี่คือมีโอกาสลุ้นแล้วใช่ไหมคุณครับอย่างเช่นบางคนติดมานานแล้วแถวๆประมาณ 2427 2428 ต้องบอกว่ามันมีโอกาสลุ้นภายใต้เงื่อนไขที่ว่าในระหว่างวันนะครับหลังจากที่เราจบไลฟ์ไปแล้วคุณผู้ชมทุกคนนั้นจะต้องไม่เห็นราคาทองคำหลุดกรอบสีน้ำเงินด้านล่างครับก็คือราคา 2398 ถึง 2407 ถ้าทองไม่หลุดกรอบสีน้ำเงินตรงนี้ซึ่งผมเรียกว่าจุดบังคับโครงสร้างเทรนฝั่งของขา buy ถ้าไม่หลุดจากตรงนี้ขา buy ทั่วโลกเขาจะยังไม่ออกจากตลาดทองคำจะมีโอกาสในการขึ้นไปที่ประมาณ 2,417 มากกว่าที่เขาจะกลับลงไปเป็นหน้า sell ด้านล่างครับดังนั้นขา buy วันนี้ตัวช่วยของนักลงทุน อยู่แค่นี้ครับโซนน้ำเงินตรงนี้ระยะความห่างชั้นอยู่ที่ประมาณ 960 จุดครับผม โอเคนะครับชัดเจนนะ เอาแล้วเรื่องนโยบายเงินเฟดตอนตีหนึ่งนี่แหละคุณครับผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะขยายความอย่างละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งตอนไลฟ์ตอน1 ทุ่มนะครับเพราะว่าวันนี้มีข่าว 19:15 น.เป็นตัวเลขการจ้างงานของภาคเอกชนซึ่งมีความสำคัญอย่างมากและแรงมากๆด้วย แนวโน้ม คาดการณ์ว่าอย่างไรครับสำนักข่าว FX Street รายงานเอาไว้ว่าคาดการณ์ว่าจะออกมาที่ทรงตัวครับคำว่าทรงตัวหมายความว่ามันอาจจะสร้างแรงเหวี่ยงกับราคาทองคำแต่ก็จะเคลื่อนไหวในกรอบไม่ได้มีการเลื่อนหน้าอย่างชัดเจน ทั้งนี้เรายังต้องไปรอดูข่าวตอนตีหนึ่งซึ่งจะมีความสำคัญมากกว่า คืออะไรครับในเมื่อครั้งนี้เขาไม่ได้ลดดอกเบี้ยคนนะฮะเขาไม่เล่นกันหรอกครับนักลงทุนเรื่องของดอกเบี้ยเพราะเขารู้กันอยู่แล้วว่าการประชุมนโยบายครั้งนี้เฟดจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยแต่สิ่งสำคัญมันจะอยู่ที่ policy statement กับตัว press conference ครับทุกท่านซึ่งก็คือการออกมาแถลงการต่อหน้าสื่อมวลชน ทุกๆคนคาดหวังมากเพราะว่าแนวโน้มการลดดอกเบี้ยมันจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนแล้วแสดงว่าครั้งนี้เฟดก็ต้องมีการส่งสัญญาณว่าจะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่กันแน่และถ้าเป็นแบบนั้นจริงแล้วก็ราคาทองคำเนี่ยมันจะได้รับแรงสนับสนุนขึ้นอีกชุดหนึ่งแรงมาก เอาแต่เมื่อคืนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคุณเมื่อคืนเป็นเรื่องสงครามวันนี้เป็นเรื่องนโยบายการเงินครับเพราะฉะนั้นมันคนละประเด็นกันจะไม่ใช่แค่ทองขึ้นตัวเดียวครับดัชนีในตลาดหุ้นสหรัฐก็จะปรับตัวขึ้นด้วยเหมือนกันโดยเฉพาะตัว NASDAQ ก็จะยิ่งได้รับแรงสนับสนุนเลยครับ ยังไงจับตาดูนะก็สรุปได้เลยว่าข่าวแนวโน้มคืนนี้มีโอกาสที่จะเป็นบวกกับราคาทองคำมากเลยต่อให้มีแรงเทขายทำกำไรจากประเด็นสงครามที่มันหมดไปทองก็จะเป็นลักษณะที่ว่าทุบลงมาและเดี๋ยวก็เด้งกลับขึ้นไปอยู่ดีครับ นี่คือการสรุปของขา buy ถ้าขา buy เข้าใจตรงกันฝากพิมพ์คำว่า buy ให้ผมหน่อยนะครับและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะขอบคุณมากเลยครับทุกคนทีนี้มาดูฝั่งของขา sell กันบ้างขา sell บอกว่าคุณครับผมเริ่มไม่ค่อยสบายใจแล้วเพราะผมติด sell อยู่ด้านล่างเลยเนี่ยถ้ามันมีสงครามเดี๋ยวผมจะทำยังไงดีฮะจะออกไม้แก้ตรงไหน คำแนะนำในทุกๆครั้งที่ผมมักจะพูดเสมอเลยก็คือว่า บางครั้งการแก้ไม้ที่ดีที่สุดก็คือการไม่แก้อะไรเลยปล่อยให้เขาชน SL หรือไม่ก็ตัดขาดทุนบ้างก็ได้ครับทุกท่านเพื่อรักษาอวัยวะส่วนใหญ่ที่ยังคงเหลืออยู่เหมือนกับเวลาที่เราไปรบครับผมจะพูดให้เห็นภาพเสมอว่าบางครั้งเวลามันพลาดมานะเราอาจจะโดนตัดแขนไปข้างหนึ่ง เราก็จะต้องรักษาชีวิตหนีออกมาก่อนถอยออกมาก่อนครับการถอยทัพเนี่ย ไม่ได้เป็นการถือว่าเราแพ้เสมอไปนะแต่มันก็เป็นการที่สร้างโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของเราเองครับอย่าเพิ่งเอาชีวิตของเราเข้าไปแลกกับเขานะฮะสำหรับบางคนที่ยังถอย ตัวทันถอนตัวทันก็ควรจะทำแบบนั้นครับนักทุน แต่ถ้าเป็นกรณีที่ cut ไม่ได้คุณยังไงผมก็ cut loss ไม่ได้จริงๆฮะผมก็ได้สร้างแนวต้านไว้ให้กับนักทุนแล้วคือราคา 2417 กับ 2428 ซึ่งเป็นจุดระยะความห่างประมาณ 1,200 จุดเชื่อว่าบริเวณโซนแนวต้านสีน้ำเงินด้านบนเนี่ยจะมีคน sell แบบเก็งกำไรเป็นเพื่อนของนักทุนแต่ทุกท่านต้องเข้าใจด้วยนะว่าขา sell ส่วนใหญ่ทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะมองคล้ายๆกันกับผมเนี่ยแหละครับว่าถ้าทองมันยังขึ้นต่อตอนนี้มันมีทั้งเรื่องดอกเบี้ยนโยบายการเงินเรื่องของสงครามให้การสนับสนุนฝั่งของขา buy อยู่ดังนั้นขา sell สิ่งที่เขาจะทำกันจริงๆก็คือการ เด้ง sell ระยะสั้นๆ sell จากโซนน้ำเงินด้านบนเนี่ยแหละครับย่อตัวลงมาได้กำไรนิดหน่อยเขาก็จะรีบปิดแล้วก็ออกจากตลาดกันไปแค่นั้นเองครับ อ้าวแล้วอย่างตอนนี้เลยคุณครับที่ 2,407 เนี่ยราคาทองคำมันเริ่มย่อแล้ว กำลังเริ่มย่อจริงครับแต่ไม่คิดว่าจะสามารถลงได้แรงเลยในตอนนี้ แล้วถ้าเกิดมันฟลุกนะครับมันฟลุกแล้วลงมาอีกจนหลุด 2398 เลยคุณครับเราจะยังไงดีครับผมต้องออกไม้แก้อีกไหมไม่ต้องแล้วครับ การที่ทองคำสามารถลงมาถึง 2398 แต่ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่แค่ลงแย่แท่งเดียวนะแต่จะต้องมีการปิดตัวใน time frame H1 ต่ำกว่า 2398 เลยแล้วก็รอดูอีกสักแท่ง 2 แท่งครับก็คือ 2-3 ชั่วโมงหลังจากนั้นว่าทองคำจะไม่ฟื้นแล้วนะจะยังอยู่ต่ำกว่าระดับ 2398 ใช่ไหมถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆขา sell ที่อยู่ด้านล่างต่อให้ลึกถึงประมาณ 2,500 ขออภัยครับ 2,353 ตรงนี้เลยก็เริ่มมีลุ้นแล้วครับเริ่มมีความหวังแล้วนะโอเคครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากจะใจร้อนคุณเดี๋ยวผม sell ตอนนี้เลยดีไหม sell ตอนนี้ต้องวัดดวงนะครับคำว่า sell ตอนนี้คือราคา 2,407 ต้องวัดดวงหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเราจบไลฟ์ไปแล้วเนี่ยทองอาจจะดีดกลับก็ได้ แต่ถ้าสมมตินักทุนบอกกับผมว่าอ๋อไม่มีปัญหาคุณถ้ามันดีขึ้นไปเดี๋ยวผมไม่เป็นไว้แล้วประมาณ 1,000 ถึง 2,000 จุดโอ้ถ้าอย่างนั้นคือ sell ได้สามารถเทรดได้แต่อย่าลืมนะ ขา buy ผมให้นักลงทุนเทรดหน้า buy ได้แค่ 3 ตัวเลขนี้เท่านั้น ถ้าหลุด 87 ทุกอย่างคือจบ ส่วนขา sell ก็เช่นกันครับ ถ้าสมมติว่าทองยังขึ้นอีก 2417 ก็ไม่หยุด 2428 ก็รับไม่ไหว ขา sell ก็ต้องแบ่งค่าตัดขาดทุนด้วยเช่นเดียวกันครับ สิ่งที่จะชี้ชะตาได้ ถ้าในระหว่างวันข่าวสงครามไม่ได้มีความคืบหน้าแต่อย่างใด เราจะมาวัดกันที่ตัวเลขตอนทุ่ม 15 นาที และก็ตีหนึ่งถึงตีหนึ่งครึ่งคือการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐครับ แล้วถ้าวันนี้สรุปเนี่ยจะต้องเลือกสักหน้าใดหน้าหนึ่งคุณครับพอดีผมยังเลือกไม่ได้เอาหน้าไหนดีครับ ผมแนะนำเป็นหน้า buy ดีกว่านะครับ คือรอย่อลงมาแล้ว buy ผมเองไม่ได้มองประเด็นสงครามนะ สงครามเนี่ยหลายๆ คนมองอยู่แล้วว่ามันน่าจะอยู่ในกับทองคำแต่ต้องเข้าใจครับว่าถ้าเราติดตามข่าวสารมานานเราจะรู้ว่าข่าวสงครามเนี่ยมันเป็นเรื่องฉาบฉวย ฉาบฉวยในที่นี้หมายความว่ามันมาแป๊บๆเดี๋ยวมันก็ไปนะครับเป็นการล่อซื้อขา buy เอาซะมากกว่า แต่เราจะโฟกัสข่าวที่มันมีความใหญ่และเป็นพื้นฐานจริงๆ คือเรื่องนโยบายการเงินตอนตีหนึ่งนี้ ดังนั้นผมก็เลยจะประเมินว่าข่าวตอนทุ่มครึ่งนะขอไปครับทุ่ม 15 คุณจะออกมาเป็นลบหรือเป็นบวกกับราคาทองคำก็ได้ แต่ช่วงตีหนึ่งมันมีแนวโน้มจะบวกกับราคาทองคำมากกว่าครับนักจุดครับ ดังนั้นเราก็เลยจะโฟกัสกับการรอย่อแล้วก็เทรดเป็นหน้า buy ไปนะครับ นี่คือการสรุปประเด็นทองคำทั้งหมดครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณครับ
สำหรับลูกค้าใหม่ของ XM รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์เทรดครบตามเงื่อนไขที่โบรกกำหนดสามารถถอนเงินได้เลยนะครับ และใครที่เป็นลูกค้าเก่าสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลย และพิเศษไปกว่านั้นนะครับ ยิ่งทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ ในช่วงเวลาที่นักทุนเปิดบัญชี ถ้าเกิดว่าได้ใส่ตัว Partner Code หรือว่ารหัสพันธมิตรนะครับครูเปา 50 หรือครูเปา 50 ตามด้วยเลข1นักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนในทุกๆการเทรดตามภาพที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้เลยนะครับทุกท่านก็คือมันจะเป็นเงินที่เวลาเราเทรดไปในแต่ละวันเนี่ยไม่ว่าเราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนในเช้าวันถัดไปนะครับก่อน 12 นาฬิกาจะมีเงินคืนเข้าไปใน wallet ของเราทันทีเลยครับ ซึ่ง wallet นั้นมันเป็นเงินจริงๆนะครับนักลงทุนสามารถถอนออกมา และก็นำไปเทรดต่อในบัญชีเทรดก็ได้ หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริงๆก็ได้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับ ดีกว่าเราไปเทรดแล้วเสียเปล่านะ และต้องบอกไว้ก่อนนะครับ PROMOTION ตัวนี้เฉพาะคนที่ได้ยินคลิปเสียงนี้เท่านั้นนะครับนักลงทุนหรือเป็นลูกเพจของห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาครับจะใช้ไม่ได้กับลูกค้า XM ทั่วไปนะ ดังนั้นต้องใส่โค้ดให้ถูกต้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม